สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับ หน้าไพ่ The High Priestess นะคะว่าเกี่ยวข้องทางโหราศาสตร์ยังไงบ้างนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะเป็นตัวแทนของดวงจันทร์นะคะในทางโหราศาสตร์นะคะ ดวงจันทร์นะคะเป็นสิ่งตรงข้ามและคู่กันกับดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์สัมพันธ์กับคุณสมบัติของฝ่ายชาย ส่วนดวงจันทร์นะคะสัมพันธ์กับคุณสมบัติแห่งการเลี้ยงดูของฝ่ายหญิงนะคะ ในดวงชะตาชีวิตดวงจันทร์จะแทนความเป็นเด็กและนิสัยใจคอ รวมถึงการตอบสนองสัญชาตญาณของเราต่อผู้คนหรือสถานการณ์และความสัมพันธ์ของเรานะคะ ที่มีต่อร่างกายนะคะ ไพ่ดวงจันทร์นะคะแทนได้กับแม่กับลูกนะคะ ในทางโหราศาสตร์นะคะ ดวงจันทร์จัดเป็นดาวเคราะห์เพศหญิงนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นแม่และความเป็นเด็กนะคะ ในดวงชะตาชีวิตนะคะ ดวงจันทร์บอกให้ทราบถึงความเกี่ยวข้องกับอดีตค่ะ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบในคลิปของอาจารย์ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดหัวใจแล้วก็กดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ